สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเข้าห้องน้ำสาธารณะกันและฉันก็ได้กลิ่นอะไรที่หอมฉุยกลิ่นถังขยะหรือไง เฮ้ยไม่ใช่สิ เดี๋ยวฉันจะมาเข้าห้องน้ำ เข้ากันเลย วันนี้มากับเพื่อนนะ คือคนนู้นนั่นเองที่โดดดึงๆอยู่นะ ตรงนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาถ่าย เดี๋ยวจะมาดูกันนะ นี่ แล้วมันใช่เวลามาดูขี้ไหมเนี่ย ฉันปวดท้อง อ่าก็มีขี้ อะไรเนี่ย ประตูก่อนดิ อ้าว โอ้โห แล้วฉัน อ้าว โอ้ ตอนนี้มันสามารถถูกถูกกว่าได้ ได้นะทุกคน จะไม่ใช่แม่บ้านนะเนี่ย แล้วเราก็มีที่ให้ทุกคนถูถูดื่มก่อน แล้วฉันก็มีน้ำยาซักผ้าอยู่ด้วย ผมก็หยิบไม่ได้นะทุกคน นี่มีเพื่อนคนนี้ มันเป็น อ้าว ตา กินโคกนั่นนะตานะ อ้าว กดไม่ได้ กดบูให้ เป็นห้องน้ำสาธารณะนะ นะ โอเค โอเค โอเคนะทุกคน เมื่อกี้เราค้างเนี่ยเลยจะเข้าใหม่ ตรงนี้มันมีนูบด้วยให้เรากดแล้วเราก็จะได้ตามมานะ แต่เรากดไปแล้วไง แต่ไม่ได้สิ่งของนะ หรือว่า แต่งตัวอะไรนะ แต่มันมีอยู่ตรงนี้ด้วย ไม่รู้จะสูงไม่สูง เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นไหม เห็นไหมตรงนี้ทุกคน ที่เพื่อนเราอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้ทุกคน แล้วมันก็มีตรงข้างบนนี้ด้วยนะ ที่สูงสูงก็เอ๊ะ มีการขอบคุณมิสเตอร์ฟามิโก้นะ เดี๋ยวเราก็ติด เสียง แล้ว นี่ไง thank you ฟามิงโก้ มิงโก้ เราก็จะ เราก็จะ ถ้าคน โอเค เราจะเข้าห้องน้ำกันนะ ประตูหน่อยดราช เอาเดี๋ยว หนูว่าเขา โอ้ ที่ว่ากดนะ เอาล้างชักโครกกันนั่งปะเนี่ย น้ำก็กดล้างไม่ได้ขี้เสร็จแล้ว ถ้าเห็นใครคุยก็ไม่ต้องไปสนใจเขานะทุกคน แค่เป็นคนในเกมเฉยๆ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่า ว้าว ตรงนี้มันขึ้นวนไป ไปได้ อุ้ย อุ้ยไปแล้ว ขี้ขี้ กดนี้ให้ทุกคนดูก่อน เย่ อ่านหนังสือพิมพ์หน่อย หนังสือพิมพ์ นี่เรากำลังดูจะเข้า เดี๋ยวเรากด นี่ เรากำลังดูข่าวสาร Roblox หน้าจอ Roblox นี่คือทู่ ที่มีให้เราไปใช้เป็นล้านๆและไม่มีวันหมด ถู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 ไถไถ หมุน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  แต่แต่เราจะซื้อซื้อของก็ได้นะทุกคน นี่ นี่นะทุกคนเรากดตรงนี้ช็อป แล้วมันก็จะให้เราซื้ออันนี้ได้นะ เราก็ซื้อมาบ้างแล้วนะ แล้วเราก็จะไปดูที่ต่อ อุ้ยไม่ใช่สิ มันก็เปิดไม่ได้ไป ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย